สวัสดีค่ะมาพบกับช่องแม่น้องมิคพารวยนะคะในช่วงแนวทางเลขฝันจับฮานอยนะคะนะที่แม่วางให้ไปสองวันก่อนนะคะก็คือวางได้สองวันแล้วแนวทางเลขฝันก็เข้ากันที่สองวันเลยนะคะนะตัวเลขอาจจะดูเยอะนิดนึงนะคะในบางครั้ง เพราะว่าฮานอยมันก็มีตั้งสามฮานอยนะคะนะ แล้วบางครั้งแม่ฝันกว้างแม่ก็เลยต้อง จับ จับไว้หลายๆตัวนะคะนะเพราะว่ากันพลาดเนาะ ส่วนคลิปของสูตร แนวทางนะคะแม่วางให้แล้วนะคะทำเป็นช็อตสั้นนะคะวันนี้ วันนี้ลงเป็นช็อตสั้นให้นะคะนะ แม่ทำลงไปแล้วนะคะก็ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ติดตามอยู่นะคะถ้าหาคลิปไม่เจอ ก็คือแม่จะวางช็อตสั้นให้ทุกวันนะคะนะช็อตสั้นอาจจะวางเร็วนิดนึงอาจจะเป็นช่วงบ่ายหนึ่งบ่ายสอง แต่วางให้ทุกวันนะคะ ถ้าวันไหนไม่มีเวลาทำคลิปยาวอ่ะ แม่ก็จะอาจจะวางแค่ช็อตสั้นให้นะคะนะ ก็ สามารถเข้าไปดูกันได้นะคะถ้าหาไม่เจอนะคะสำหรับทุกท่านที่ติดตามอยู่แล้วหาไม่เจอนะแม่จะสอนวิธีดูนะคะ ให้เข้าไปที่ YouTube ใช่ไหมคะ ให้เข้าไปที่ YouTube นะคะ กดค้นหานะคะ ค่ะแล้วก็พิมพ์ตรงค้นหานะคะพิมพ์ตรงนี้ว่าแม่น้องมิคพารวยเหมือนแม่พิมพ์ไว้นะคะถ้าเราพิมพ์ไว้มันก็จะมีข้อมูลไว้ตรงนี้ ก็คือเราก็อีกรอบเราก็ไม่ต้องพิมพ์แล้วเราก็กดเข้าไปได้เลยเราพิมพ์แล้วก็กดค้นหาเข้าไปนะคะ ค่ะแล้วตรงนี้เราก็จะเจอช่องของแม่นะคะ นะคะเดี๋ยวนะแป๊บนะคะ อันนี้นะคะหัวข้อตรงนี้ใช่ไหมคะแม่น้องมิคพารวย กดขึ้นไปนะคะก็จะเจอช่องแบบนี้เลื่อนขึ้นนะคะ ก็จะเจอช่องนะคะ ให้กดตรง รูปก็ได้ค่ะ รูปแม่เนาะ นะคะแล้วก็จะขึ้นแบบนี้เลย นะคะ แล้วก็กดคำว่าวิดีโอตรงวิดีโอนี้ก็คือให้กดคำว่าวิดีโอนะคะก็จะเห็นทุกคลิปในช่องเลยก็คือเข้าในช่องเห็นทุกคลิปเลยนะคะ อันนี้ของวันที่ยี่สิบสี่ตุลาที่แม่วางไปนะคะเพิ่งวางเพิ่งลงเมื่อกี้นะคะ ช็อตสั้นนะคะนี่เป็นแนวทางเข้าไปดูตรงนี้เราก็จะเห็นเลยดูวันที่เป็นหลักก็ได้นะคะยี่สิบสี่ตุลาลงช็อตสั้นไปเรียบร้อยแล้วของวันนี้นะคะกดเข้าไปดูได้เลยนะคะแบบนี้เนาะเราก็จะเข้าไปดูได้เลย ถ้าไม่ดูก็ย้อนกลับนะคะ แล้วสามารถเลื่อนดูได้ว่าวันนี้แม่วางคลิปยาวไหมคลิปยาวก็จะอยู่คลิปยาวก็จะเป็นหน้าปกแบบนี้นะคะอย่างวันนี้แม่ยังไม่ได้ทำคลิปยาวลงใช่ไหมคะ ก็จะเห็นคลิปของเมื่อวานยี่สิบสามตุลายี่สิบสามตุลาแบบนี้นะคะแล้วเลื่อนไปก็จะเห็นทุกคลิปเลยที่แม่ทำไว้ตั้งแต่แรกๆนะคะเห็นแนวทางต่างๆนะคะนะทำนายฝันด้วยนะคะ นะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกที่แม่ทำเลยเราก็จะเห็นทุก ทุกคลิปเลยที่แม่วางไว้ตั้งแต่เริ่มแรกนะคะ สามารถเข้าไปดูได้นะ ไปดูสถิติย้อนหลังก็ได้นะคะ อันนี้เราย้อนออกนะคะ นี่เป็นเทคนิคการกดเข้าไปดูนะคะ เผื่อหากันไม่เจอเนาะ วันนี้นะคะ แนวทางเลขฝันนะ เมื่อวาน มาดูกันเมื่อวานเข้าไหมนะคะ แนวทางเลขฝันเมื่อวานนะคะ จับฮานอยจะเยอะนิดนึง อันนี้เป็นตัวกัน อันนี้เป็นตัวกันที่แม่ลงให้นะคะแอร์ข้างล่างเนาะเป็นตัวกันนะคะ ส่วนตัวเด่นแม่ก็จะอยู่ที่หกหางตรงนี้ที่แม่บอกว่า คือตัวนี้คือตัวเด่นนะคะ มาที่สี่สามแม่ก็ บอกอยู่ว่าตัวนี้อาจจะมาได้ในคลิปนะคะนะ อาจจะเผลอๆอาจจะมาตัวนี้ก็ได้นะ แล้วก็แม่บอกว่า อาจจะมาสามแปดได้นะคะ แต่แม่ไม่ได้เขียนเนาะ อาจจะมาสามแปด สามสองได้ แล้วก็มาที่สามแปดพิเศษ แล้วก็ปกติสี่สามนะคะ แนวทางเลขฝันเมื่อวานก็เข้ากันไป ตัวเลขอาจจะเยอะหน่อย เพราะแม่เป็นคนฝันกว้าง ค่อนข้างจะฝันกว้าง แต่แม่จะจับเด่นๆแค่นี้ค่ะ ที่ว่าจะเน้นหน่อยนะ ส่วนพวกนี้ก็อาจจะกันห้าบาทกันทุนประมาณนี้เนาะ ส่วนแนวทางของเมื่อวานนะคะ วางให้วิ่งรูดหนึ่งกับศูนย์นะคะ ปกติออกที่ศูนย์ห้านะคะ เข้าที่ศูนย์ห้าเนาะ วี ไอ พี ออกที่หกหนึ่ง หกศูนย์หนึ่งนะคะ เข้าที่ศูนย์หนึ่งตรงๆ เป็นตัวที่แม่ดาวไว้ก็คือตัวที่แม่ชอบนะคะ ตัวเด่นที่แม่ชอบนะคะ ก็ เมื่อวานก็เข้ากันทั้งสูตรแล้วก็ความฝันนะคะนะ ส่วนสูตรแม่ลงคลิปช็อตสั้นให้แล้วนะคะ สามารถไปกดดูได้นะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางเลขฝันนะคะของวันนี้ วันนี้ฝัน ค่อนข้างจะชอบหลายตัวนิดนึงนะคะ วันนี้วันพระใช่ไหมคะ อาจมาหกแปด เก้าแปดได้วันพระ คือเป็นเลขที่ชอบมาวันพระนะ ถ้าวันนี้ไม่มาฮานอยก็ติดดาวไว้นิดนึงนะคะ เขาอาจจะมาให้เห็นนะคะ โดยมากเขามานะ หรือสองสี่ก็ได้นะคะ สองสี่อาจจะมาฮานอยหรือมาวันพระ อาจมาได้นะคะ ก็วันนี้แม่ฝันเนาะ มันก็โยงกับเลขวันพระด้วยเหมือนกัน แม่ฝันเห็นแม่นะคะ แม่อายุหกสิบแปดนะคะ แม่ค่อนข้างฝันแม่นนะ ก็ ลองลองเฝ้าดูก่อนก็ได้ค่ะว่าความฝันจะเข้าไหมนะคะ แต่ที่วางให้สองวันก็คือเข้าทั้งสองวันนะคะ ตัวเลขอาจจะเยอะหน่อย แล้วแต่เราชอบก็ได้นะคะ เลือกเลือกเล่นนะ ก็ฝันเห็นแม่อายุหกสิบแปดก็ต้องกันเก้าแปดด้วยนะคะ เพราะว่า มันเป็นอย่างนี้ค่ะ แบบฝันเห็นแม่ทีไร ถ้าไม่ออกหกแปดก็ต้องเป็นเก้าแปดนะคะ แล้วก็ฝันบ้านแม่ นะคะ สองเจ็ดนะคะ สองสี่ หกศูนย์ หกสอง อันนี้เลขความฝันนะคะ สามสามอ่ะ ถ้าเล่นสามสามต้องกัน สามแปด สามสองไว้ด้วยนะคะ มันชอบ มันชอบแปล คือสามกับแปดเป็นตัวเดียวกันนะคะ ก็คือสามสามก็สามสองตัวก็กลับเป็นแปดได้ตัวหนึ่งได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งเป็นบ่อยมาก ถ้าวันไหนแม่ตั้งใจจะเล่นสามสามมันจะชอบเป็นสามสองและสามแปดนะคะ มันชอบเป็นแบบนี้ อาจจะติดไว้นิดนึงกันทุนนะคะ เพราะว่าอย่างเมื่อวานแม่ก็เด่นให้ที่สามสามนะคะ ความฝันเนาะมันก็มาสามแปด แต่แม่ไม่ได้เขียนแค่นั้น แต่แม่พูดว่าสามแปดอาจมาได้ สี่สามอาจจะมาได้อีกนะคะ ฝัน สี่ ถ้าสี่อาจจะชอบประมาณ สี่สาม สี่เจ็ด สี่ห้า สี่สอง แต่เอาแค่นี้ก็พอ เขียนแค่นี้ อาจจะสี่เจ็ดอาจจะมาได้ก็ได้นะ เพราะว่ากำลังเลขวันนี้หนึ่งสอง มีหนึ่งมีสองแล้วมีเจ็ดนะคะ กันเนาะ เพราะวันไหนถ้าแม่ฝันเกี่ยวกับสามสามปุ๊บ บางทีมันก็มา ห้าหกห้าเก้าได้เหมือนกัน มันเป็นตัวตามกันนะตัวที่ชอบ ชอบมาแทนกัน หกแปดนะคะ ที่ชอบ หกแปดก็ต้องการแปดเก้า สองเจ็ด สองสี่ วันนี้ชอบหลายตัว ชอบหลายตัวนิดนึงนะคะ เพราะมันมีหลายฮานอยนะ มันอาจจะมาฮานอยนี้แล้วอีกอันอีกตัวอาจจะไปออกอีกฮานอยหนึ่งก็ได้นะคะ สามตัว สี่ตัวฝากไว้นิดนึง สี่ตัวก็คือนำจับไปวินสามตัวนะคะ อันนี้แม่แค่ชอบแม่เขียนติดไว้ให้นะ ไม่ชอบไม่ต้องสนใจนะคะ แต่แม่ติดไว้นะคะวันนี้ ค่ะก็ อ่าทุกท่าน จริงๆอะมันมีแบบ วิธีจับตัวเลขอะหลายแบบมากเลย อย่างแม่แม่จะสังเกตจากกาชาดและ จะสังเกตเลขของกาชาดเฉพาะกิจก่อน กาชาดก่อน แล้วก็มาจับพิเศษสองกาชาดกับเฉพาะกิจแม่จะไม่เล่นนะคะ แต่แม่จะดูแนวทางปุ๊บ อ่ะตัวนี้มานะ ตัวนั้นมานะ อย่างเมื่อวานใช่ไหม เมื่อวานที่แม่บอกว่าระวังเลขพี่น้องเขามานะ เขามา สี่สามใช่ไหม สี่สามแล้วก็ศูนย์หนึ่งพี่น้องนะคะ มานะคะ แล้วกาชาดกับเฉพาะกิจ มาตัวเน้นแม่เลย ห้าหก หกห้า แล้วก็หนึ่งสอง ก็พี่น้องหมดเลยนะคะ เมื่อวานที่แม่บอกว่าให้กันพี่น้องไว้นะคะ ก็มา ถ้านับคือกาชาดเฉพาะกิจ กาชาดเฉพาะกิจพิเศษ ปกติ วี ไอ พี ก็รวมห้าหน่อย พี่น้องมาสามหน่อยนะคะ ไม่มาแค่หนึ่งหน่อยนะ เมื่อวานนะคะ มาเลขพี่น้องนะ ก็วันนี้ เราก็มาดูกันว่าเลขจะเข้าไหม จริงๆมันมีเทคนิคการจับเลขกันตามเลขเยอะมาก อย่างถ้าทุกท่านเห็นเบิ้ลหาม คือสามตัวใช่ไหมคะ สมมุติว่ากาชาดมาเบิ้ลหาม ในสามตัวนะ ไม่เกี่ยวกับสองตัวนะคะ อาจจะมีเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังหรือหามประมาณเนี้ย ก็พิเศษก็ตามเจ็ดตามเก้าได้เลย วิ่งรูดเจ็ดกับเก้าโดยมากมาบ่อยมากนะ ถ้าพิเศษมาสามตัวมีเบิ้ลมีหาม ก็ตามปกติเจ็ดเก้านะคะ ก็คือเหมือนไปจับในนี้ก็ได้ คือจับเลขจากที่แม่วางก็ได้ ถ้าเราชอบหรือเราชอบตัวอื่นเราก็ จับใส่เข้าไปด้วยก็ได้นะ เห็นปกติมาเบิ้ลหาม ก็ตามเจ็ดตามเก้า วี ไอ พี ต่ออะไรเงี้ยค่ะ ไม่เกี่ยวกับสองตัวนะ เบิ้ลหามก็คือต้องเป็นสามตัวเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังหรือว่าหามนะคะ ตรงนี้เราจะไปจับเจ็ดจับเก้าตามอีกหน่อยหนึ่งได้เลยนะคะ จะเป็นเลขตามกัน จะมาบ่อยมาก ลองสังเกตดูได้นะ ไม่ต้องยังไม่ต้องเชื่อแม่ก็ได้ ยังไม่ต้องรีบจับก็ได้ ลองเฝ้าดูก่อนนะคะ แล้วถ้าเห็น กาชาดหรือพิเศษก็ได้ มาศูนย์ สมมติพิเศษมาศูนย์ ปกติชอบมาแปดนะคะ หรือมาสาม พิเศษมาสาม ก็ชอบตามแปด ปกตินะคะ จะมาแปดอะไรอย่างนี้ ถ้าพิเศษมาแปด ปกติอาจมาศูนย์ อะไรเงี้ยค่ะ เป็นเลขตามกันนะคะ หรือสามเนี่ย สามตัวนี้จะเป็นเลขตามกัน เพราะสมมติหน่อยนี้เราเห็นตัวใดตัวหนึ่งมา มันจะชอบตามเลขกลุ่มนี้นะคะ แปดศูนย์สาม มันชอบตามกันนะคะ จะตามอีกหน่อยได้เลยเงี้ย ลองสังเกตดูนะคะ เป็นเลขตามที่แม่เฝ้าดู แม่เป็นคนชอบสังเกตนะคะ ก็คือ เอ่อ อย่างสูตรอะไรพวกนี้แม่ก็จะเป็นคนที่ อ่า ไม่ใช่สูตรเนาะ อย่างแบบ อ่า วิธีคิด วิธีจับเลขเนี่ย แม่ก็สังเกตด้วยตัวเอง เพราะแม่จะเป็นคนที่เฝ้าดูมานานแล้วนะคะ จะเป็นคนชอบจับตัวเลขนะคะ เมื่อก่อนยี่กี่นี่คือแม่นมาก แต่เดี๋ยวนี้ยี่กี่เล่นยากมากเลยค่ะ ก็มาจับฮานอยแทนนะคะ ฮานอยก็พอจะใช้ได้เหมือนกัน ใช้สูตรที่เคยจับยี่กี่มาจับฮานอยนะคะ ทุกสูตรที่แม่นำมาจับฮานอยอ่ะ เคยเป็นสูตรที่แม่ใช้จับยี่กี่ เพราะแม่จะเล่นยี่กี่ทั้งวันเลยเมื่อก่อน และเป็นคนที่เล่นยี่กี่แล้วคือ จะได้เงินตลอดนะคะ แต่เดี๋ยวนี้ยี่กี่จับยากแม่ไม่จับแล้ว แม่ก็เปลี่ยนมาจับฮานอยแทนนะคะ ก็จะใช้ วิธีเดียวกันนะคะ นำมาปรับปรุง ก็คือเออมันจับฮานอยได้ ก็คือจับตรงนี้ดีกว่านะคะ ก็ วิธีจับตัวเลขมันมีอีกหลายอย่างมากเลยที่ต้องจับและเฝ้าดู เดี๋ยวแม่จะรวบรวมสถิติการจับตัวเลขนะคะ และเดี๋ยวแม่อาจจะมาทำคลิปสอนจับตัวเลขให้ให้นะคะ ว่าเห็นตัวนี้มาตามตัวไหนนะคะ ตัวนี้มาชอบออกตัวไหนอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ถ้าพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านชอบผลงานของช่องแม่น้องมิคพารวยนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กับทางช่องด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันในช่วงของ ฮานอย แนวทางของฮานอยในทุกๆวันนะคะนะ ถ้าไม่มีคลิปยาวแบบนี้ลงก็จะเป็นช็อตสั้นลงให้ทุกวัน สอนวิธีดูให้แล้วนะคะนะว่าเข้าไปดูตรงไหนนะคะนะ แม่จะลงคลิปประมาณช่วงเที่ยงหรือบ่ายหนึ่งบ่ายสองเนี่ยจะลงก่อนฮานอยออกแน่นอนประมาณสองสาม สามสี่ชั่วโมงแน่นอนนะคะ ลองเข้าไปดูแต่ช่วงเช้านะยังไม่เห็นเพราะแม่แม่เป็นคนตื่นสายนะ ก็แม่จะทำช้านิดนึงนะคะนะ ค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาดูและรับชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ